ทำไมถึงบอกว่าเล่นกูยากเพราะกูทำทุกอย่างถูกต้องตามกฎหมาย สังคมกำลังเป็นอะไรกันกูถามแค่นี้สังคมกำลังมืดบอดอะไรกันกูตั้งคำถามแค่นี้ สังคมแห่งการทำลายโอกาสคนคืออะไรกันทุกวันนี้ คำว่าให้โอกาสคนไม่มีแล้วเหรอ กูอยากรู้แค่นี้เลยแล้วคนกำลังแก้ไขตัวเองเท่ากับไม่มีสถานะเท่ากับคนอื่นใช่ไหม การที่มึงไม่เป็นหนี้มึงเหนือกว่าคนเป็นหนี้เหรอกูถามแค่นี้ ค่าของความเป็นคนของคนเป็นหนี้มันน้อยกว่าคนที่ไม่เป็นหนี้เหรอกูถามกูตั้งคำถามแค่นี้ คนที่ไม่เป็นหนี้ช่วยเหลือคนอื่นกับคนเป็นหนี้ช่วยเหลือคนอื่นคนไม่เป็นหนี้ช่วยเหลือคนอื่นมันมีคุณค่าทางสังคมมากกว่าเหรอ กูถามแค่นี้ กูอยากรู้แค่นี้เลยว่าคืออะไร คืออะไรอ่ะกูไม่เข้าใจ สังคมมันเกิดอะไรขึ้นทุกวันนี้มันเฮทะโลไปตามกัน ใครเฮกูเฮใครเกลียดกูเกลียด สังคมกำลังเป็นกระแสดราม่าอะไรกูขอเป็นกระแสดราม่ารังเกียจเดียดฉันคนนั้นไปด้วย มึงตลกอะไรกันอ่ะกูไม่เข้าใจ มึงรังเกียจเดียดฉันเขาเรื่องอะไรมึงพยายามประจานเขาเจตนามึงคืออะไร ไหนมึงตอบกูสิเจตนามึงที่เข้าไปบริโภคร่วมกับเขาพยายามจะประจานเขาว่าเขาเป็นอย่างนั้นเขาเป็นอย่างนี้กูถามจริงๆเจตนามึงทำกันเพื่ออะไรไหนลองขอเหตุผลเจตนามาสิว่ามึงพยายามแฉกูจากการเป็นหนี้สินเนี่ยมึงจะแฉกูด้วยเจตนาอะไร หวังดีหวังดีต่อใคร กูไม่น่าใช่หวังดีต่อพวกนึงก็อาจจะเป็นไปได้อาจจะหวังดีต่อพวกมึงก็เป็นไปได้ กูก็ไม่ได้ว่าถ้าเจตนามึงหวังดีจริงๆไม่ใช่เจตนาในการทำลายกู ดังนั้นคนเดียวที่รู้เรื่องของพวกมึงคือใครก็พวกมึงเอง และใครเลี้ยงลูกรู้เรื่องกูดีที่สุดก็ต้องเป็นกูเองเหมือนกัน กูงงมากเลยอ่ะแล้วพระเอาเรื่องหนี้สินกูมาประจาน นั่นเรียกว่าพระเหรอกูถามหน่อย นั่นเรียกว่าพระไหม การที่เอาความเลวความชั่วของคนอื่นออกมาประจาน ใช่หน้าที่พระเหรอ พระเป็นอะไรตุลาการเหรอ ที่พระเอาคดีดำคดีแดงกูมาโพสต์อ่ะ แล้วพูดยิงตรงประเด็นมากูที่เรื่องหนี้สินเรื่องคดีความ นั่นพระเหรอ นี่เรียกพระเหรอกูถามจริงๆนี่เหรอสันดานพระ พระต้องมีความเมตตาต้องเข้าใจกูสิว่ากูเคยล้มกูเคยผิดพลาดแต่ปัจจุบันกูกำลังแก้ไขตัวเองให้ดีขึ้นกว่าเดิม พระต้องมีเมตตาไม่ใช่เหรอ ความเมตตาของพระไปไหนไหนบอกว่าพระคือสมณะสารูปของท่านคือความเมตตานี่เหรอเรียกว่าเมตตาจะประจานชาวบ้านตลอดเวลา เรื่องของพระหรือเปล่า คดีกูไม่ใช่คดีพระสารแหน่อะไร กูถามแค่นี้ กูอยากรู้มากเลยเพื่อ พระมีหน้าที่ในการเปิดเผยความเลวความชั่วชาวบ้านเหรอ มีอำนาจอะไร นี่เหรอเรียกว่าพระวิปัสสนาจารย์กูว่ากูจะไม่พูดแล้วนะ กูขอสักนิดนึงเถอะวนกลับมาหน่อย นี่เหรอเรียกว่าพระ เที่ยวประจานเอาคดีคนนั้นคดีคนนี้ไปประจานฆราวาสทำกูไม่รู้สึกอะไร ทนายทำเนี่ยที่ทนายเนี่ยไปให้หมายเลขดำคดีดำคดีดำแล้วบอกเลขหมายชัดเจนเนี่ยให้ไปตรวจสอบกันได้อยู่ในราชกิจจานุเบกษากูไม่ว่าเพราะเขาเป็นฆราวาส เขาอาจจะอยากชี้ให้คนเห็น กูไม่ว่า ถ้าเจตนาถูกต้องกูไม่ว่าถ้าเจตนาในการประจานกูรับผลของการกระทำ แต่พระทำอะไร กูอยากรู้แค่นี้เลยพระประจานกูเพื่ออะไร พระบอกเลขคดีดำคดีแดงเพื่ออะไร กูอยากรู้แค่นี้ว่าทำเพื่ออะไร นี่เหรอเรียกว่าพระเนี่ยนะวิปัสสนาจารย์ กูเรียกว่าพระวิปัสสนาพระวิปัสสนาอนาพระเลยนะพระ วิปัสสนาจารย์มากกว่า อนาจารเปิดเผยความเลวความชั่วของตัวเองออกจากใจ เนี่ยเหรอพระที่ดีที่กูเห็นวิ่งไปปกป้องกันเนี่ยนะ เนี่ยนะเรียกว่าพระดี เนี่ยนะพระที่ควรแก่การปกป้องพระประเภทแบบนี้เนี่ยนะ ควบคุมสติอารมณ์ตัวเองไม่ได้เลย เอาคดีไปเปิดเผยไปชี้แจง แล้วพยายามชี้เรื่องโทษของการเป็นหนี้ ไม่ได้เป็นการบอกสอนแต่เป็นการประจาน เนี่ยนะ พระ วิปัสสนาจารย์ กูว่ากระทำอนาจารมากกว่าไม่ใช่วิปัสสนาจารย์นะ กูเห็นแล้วกูเหนื่อย ได้ข่าวว่านอนไม่หลับไม่ใช่เหรอพระน่ะกูได้ข่าวมานะว่านอนไม่หลับ อย่านอนหลับเผาๆบ้างก็ได้นะ กูได้ยินมากูไม่รู้ว่าจริงหรือไม่จริงนะ เออ ถ้าจริงกูเป็นห่วง ใครเป็นฆราวาสญาติโยมที่เป็นแฟนคลับท่านนะนะฝากเตือนเตือนท่านหน่อยท่านเป็นถึงพระวินักนักวิปัสสนาจารย์นอนไม่หลับด้วยเรื่องอะไรเหรอ ต่อไปถามให้หน่อยนะผู้ลูกศิษย์ลูกหาไปถามให้กูฟังหน่อย นอนไม่หลับเพราะอะไรทำไมต้องถึงขั้นกินยานอนหลับเป็นระดับวิปัสสนาจารย์กูนี่นอนหลับทุกวันไม่ต้องอาศัยยาหัวกูถึงหมอนปุ๊บกูหลับยันเช้าตื่นขึ้นมาใหม่กูนี่ทุกวันนี้กูจะหลับตลอดเวลากูนั่งไลฟ์สดไปตากูก็เยิ้มไปโอ้กูไม่ไหวแล้วกูจะง่วงกูจะหลับ ไลฟ์สดอยู่กูก็พร้อมจะหลับเสมอ กับอีกคนนึงหลับไม่ลงเลย มึงคิดเอาละกันว่าใครเนี่ยสะสมกิเลสสันดานกิเลสตัณหานอนเนื่องในสันดานกว่ากันถึงขั้นต้องกินยานอนหลับกูฝากถึงพระที่กิน หลับกูฝากถึงพระที่กินยา เข้าไปเยียวยาจิตใจหน่อยเผื่อจะดีขึ้น เพราะกูได้ข่าวมาว่านอนไม่หลับถึงขั้นต้องกินยานอนหลับ ไม่รู้จริงหรือเปล่านะกูยังไม่รู้ว่าเป็นข้อมูลจริงหรือเปล่านะกูแค่ได้ยินมา กูแค่ได้ยินมาเฉยๆก็ถ้าจริงตามนั้นก็ตามนั้นกูไม่รู้ อืม ใครว่าจริงก็จริงใครว่าไม่จริงไม่จริงกูไม่รู้เหมือนกัน มึงคิดเอาละกันว่าคนประเภทไหน นั่งสมาธิยังไงให้ตัวเองนอนไม่หลับมึงคิดเอาละกัน ถ้านั่งเป็นจริงอะนะ สอนได้จริงสมถะวิปัสสนานะ กูอยากรู้แค่นี้เลยว่าถ้านั่งได้จริงทำไมนอนไม่หลับกูอยากรู้แค่นี้ทำไมต้องกินยานอนหลับ อย่างน้อยเขาก็จบปทเก้าแล้ว แล้วถ้าจบปทเก้าแล้วมีสันดานแบบนี้นะไม่จบดีกว่ากูแนะนำเสียเกียรติยศ ต่อปทเก้าเปล่าๆถ้าพระจบปทเก้าแล้วทำสันดานแบบนี้อย่าจบเลย มันเสียเกียรติปทเก้าเขาเสียเกียรติความรู้ของปทเก้าเขาปทเก้าดีนะ แต่คนที่จบต่างหากไม่ดี คนที่จบบางคนน่ะไม่ดี อย่าจบดีกว่าถ้าจบแล้วทำสันดานแบบนี้อย่าจบเลยจบแล้วทำไม่ได้ อย่าจบอยู่เฉยๆเถอะกูแนะนำ คืนเข้าไปก็ได้นะคืนไปเถอะ พูดแรงไปปะเนี่ย พูดแรงไปวะกูขอโทษนะ แรงตั้งแต่ต้นปีฉ่ำมาก กูบอกแล้วอย่ามาแตะกูถ้าแตะกูกูเป็นคนเก่งเรื่องนึงรู้ไหมเรื่องอะไรเรื่องสำลอกสันดานคนออกมา แล้วมึงคอยดูสันดาน สันดานเขาจะค่อยๆออกมาเรื่อยๆมึงคอยดูต่อไปสันดานจะออกมาเรื่อยแล้วลูกศิษย์ลูกหาจะน้อยลงเรื่อยๆรอดูได้เลยอย่ามาโกดฟัดวัดเหวี่ยงนะอย่ามาโกดรัดฟัดเหวี่ยงกูว่าจากเดิมกินเม็ดหนึ่งทุกวันนี้น่าจะกินสองเม็ดสามเม็ดขึ้นไปแล้วมั้งน่าจะเอาไม่อยู่แล้วล่ะ ตีฝีปากกับกูได้ทุกคำแล้วบอกเป็นพระวิปัสสนาจารย์แต่ตีฝีปากทุกคำ โต้ทุกคำโต้ทุกคน แต่บอกตัวเองเป็นวิปัสสนาโอ้โห สุด วางไม่ได้ แต่บอกวิปัสสนากูว่าวิปัสสนึกมากกว่านะ เดี๋ยวเดี๋ยวมึงคอยดูกูด่าแบบนี้นะเดี๋ยวปีแตกอีก มึงรอดูได้เลยเดี๋ยวจะหาพวกหาแนวมาด่ากูอีกมาซ้ำเติมกูอีกมาค่อนแขวะกูอีกเพราะเขาเรียกกูว่าคนเบียร์คนตื่นธรรมกะเลวกะลาดมึงดูเขาใช้คำ มึงดูเขาใช้คำพระเนี่ยนะ เบียร์คนตื่นธรรมกะเลวกะราด มึงดูเขาใช้คำ พวกมึงตัดสินกันเอาเอง พวกมึงตัดสินกันเอาเอง อืมกูเป็นฆราวาสแต่กูพูดได้เต็มที่แต่พระมันเต็มที่ไม่ได้ แต่กูเห็นคนนี้ก็เต็มที่เหมือนกันนะอืม กูว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโพสต์ด่ากูอีกทำอีกมึงดูคนที่เป็นวิปัสสนาจารย์นะ มึงดูเอาแล้วกันวางไม่ได้กูจะดูเขาจะวางกี่โมง กูจะดูระหว่างกูกับเขาใครจะวางก่อนอะ แต่วันนี้กูได้รับคำเตือนมาแล้ว กูได้รับคำเตือนมาแล้วพระอาจารย์สมทบเนี่ยท่านเตือนกูมาวันนี้วันนี้ท่านกูคุยกับท่านท่านบอกว่าวางเถอะ อาจารย์ขอ ให้มีความเมตตาต่อท่าน เออ เพราะว่าอย่างน้อยที่สุดเนี่ยท่านก็ยกพระสูตรขึ้นมาให้กูฟังเรื่องของการมีธงชัย ของพระอรหันต์เป็นที่ตั้งก็คือจีวรผ้าเหลืองอย่างน้อยที่สุดท่านก็ยังอยู่ในเหตุปัจจัย ท่านก็ยังอยู่ในเหตุปัจจัยของ ของพระภิกษุสงฆ์ผู้ประพฤติพรหมจรรย์ กูก็เลยว่าวันนี้กูจะด่าเป็นครั้งสุดท้ายแล้ว หลังจากนี้กูจะไม่ด่าอีกแล้วกูเลิกดีกว่ากูเลิกพูดแล้วกูเลิกเลิกบอกเลิกพูดแล้วกูเหนื่อย ลองดูระหว่างพระกับฆราวาสใครจะวางได้ก่อนกันแล้วให้พวกมึงตัดสินกันเองว่าใครเป็นวิปัสสนึกใครเป็นวิปัสสนา ลองวางดูเนี่ยจะเป็นครั้งสุดท้ายที่กูพูดแล้วกูจะไม่พูดอีกแล้วกูจะพูดเลิกพูดแล้วเขาอยากจะพูดอะไรกูเพิดไปอืม กูวางอืม กูพอ กับพระรูปนี้กูเบื่อ อืม กูหาประโยชน์อะไรไม่ได้แล้วกูก็ไม่นับถือศรัทธากูจะบอกให้ลูกศิษย์เขาหลายคนเนี่ยที่ถอนตัวออกกูจะบอกให้หลายคนก็น่าจะอาจจะโกรธในเรื่องนี้ด้วยโกรธว่าคนน้อยลง อย่างเงี้ยนะก็จะเหลือเฉพาะตัวที่ใกล้ๆชิดๆที่แบบว่าวางไม่ได้อย่างเงี้ยนะ อืม วิปัสสนึก พูดส่อเสียดคนอื่นอาจารย์เบียร์สอนว่าเป็นบาปนะครับอืม เมื่อกี้หมอดูด่าอาจารย์อีกแล้วครับหมอดูไหนอีกอะ อืม